นิทานเรื่องตาอู่แพ เป็นที่มาของวัดอู่ตะเภานะครับ วัดอู่ตะเภาตั้งอยู่ที่ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองศรีพโล เชื่อกันว่าจุดเนี้ยเป็นแหล่งจอดเรือสำเภา เพราะเคยพบชิ้นส่วนของเรือสำเภาจมดินอยู่ ในนิทานน่ะเล่าสืบต่อกันมาว่า พ่อค้าชื่อตาอู่แพ ค้าขายทางเรือสำเภา จอดพักเรืออยู่บริเวณนี้ มีผู้คนพักอาศัยอยู่ที่เรือนแพเป็นลูกค้า เผอิญวันหนึ่งเกิดไฟไหม้เรือนแพ ชาวบ้านตกใจเลยพากันขนทรัพย์สมบัติหนีไปไว้ในเรือของตาอู่แพจนเต็มลำ หลังจากไฟได้สงบลงแล้วนะครับ ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนเอาทรัพย์สมบัติคืนไป ตาอู่แพจึงเอาทรัพย์สมบัติเหล่านี้มาสร้างวัด ชื่อว่าวัดอู่ตะเภา มาจนทุกวันนี้ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล หอสมุดแห่งชาติชลบุรี หนังสือรวมเรื่องเมืองชลเล่มสอง ชลบุรีในอดีต ยุวพุทธิกสมาคมชลบุรี หนังสือเมืองโบราณ ฉบับเมืองเก่าชลบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง วันนี้ สี่สิบ ปีข้างหน้า ห้าสิบ ปีข้างหน้าจะเป็นอดีตนะครับ เราก็จะส่งต่อสิ่งที่เป็นอดีตของชลบุรีนะครับ การท่องเที่ยว ความบันเทิงนะครับ ภาพต่างๆในอดีตนะครับ ความทรงจำตำนานของชลบุรีนะครับ ส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไปนะครับ ตอนต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ